สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ นะคะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม oh sushi หรือเรียกสั้นๆว่าซูชิ ต่อไปนี้ผมจะเรียกว่าเกมซูชิ <laughs> มา ขอ ฮะ หอย มันมีด้วยเหรอ แล้วมันอยู่ไหนอะเอ้า ฮะ เฮ้ยเขาถามว่าเอาปลาหมึกไปก่อนแล้วกันนะ โอ้สงสารน้องปลาหมึก คือมันต้องเสียตังค์อ่ะ โธ่ เกมนี้คุณสร้างทำไม ให้แบบฟรีๆได้ไหม คุณสอนจะได้นั้นได้ มันตอบตลอด โอเค เมื่อกี้เหมือนได้ยินว่าลูกค้าจะบอกว่า อย่าเอาวาซาบิเยอะนะ ครั้งนั้นน่ะ เต็ม <laughs> ไหนบอกว่ามันเป็นหอยไง ทำไมสีขาวแบบนี้ ก็หอยไงครับ นี่มัน โอ้ อร่อยอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ใช่หอย อร่อย <laughs> สวัสดีค่ะ ฉันจะขอกุ้ง เป็น นี่สินั่น กุ้ง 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 แล้วไหนอะ กุ้งอันไหน มันลอยอยู่ตรงไหนหรือเปล่า กดไม่ได้อ่ะ เอ้ย กุ้ง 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 เหมือนพวกมันจะกลับบ้านแล้วนะ อย่า หวัดดีจ้าใคร เอาเฮ้ย ใครทำได้ ไม่เคยทำไข่เลย ชับ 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 แต่แค่นี้มันไม่พอก็ต้อง ยา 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 วู้ฮู้ อย่างเท่ ปัง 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 อ่ะ เอาให้ชั้นหนึ่ง สองชั้นเลยก็ได้ อ่ะ โอ้โห ถ้ามีพริกสุ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ถ้ามีหัวกะโหลกสวยแน่ผม แต่แค่สองอันมันจะเป็นอะไรขนาดนั้นน่ะ ไม่ ย ขอโทษนะคะ พอดีมันไม่มีส่วนผสม เอาร้านปิดเร็วจัง ร้านปิด ต้องรอสัก แป๊บนึง แล้ว ระหว่างรอก็ โอเค อ่ะ เริ่มร้าน ป๊อปคอร์น อ๋อ ต้องใช้นี้ อ๋อ มันกดได้นี่ว่า ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ลูกค้าเขาไม่ได้สั่งนัตโต เขาสั่งป๊อปคอร์น ระเบิดป๊อปคอร์น ลูกค้าต้องอิ่มใจแน่ๆ เพิ่งรู้ว่ามันมีป๊อปคอร์นใส่ เอ้ยไม่ใช่ดิ มี sushi ใส่ป๊อปคอร์นด้วยอะรสชาติมันเป็นไงอะ กรุบกรอบเลยนะ เสียงอะไร ดักเพิงหวัดดี เจอกันอีกแล้วนะ มันขัดตา มันต้องเอาอันอื่นไปก่อน มันไม่มีกล้อง <laughs> ต้องซื้ออ่ะ มันต้องซื้อ โอเค โอ้ เอ๊ะ โอ้ ซูเปอร์ชี โกงไม่ได้ กับลง เอ้ยไม่ใช่ดิกับตก ก็ดีอยู่นะแต่ว่ามันแซลมอนไม่ใช่เหรอ ก็บอกแล้วไงว่ามันไม่มีกุ้ง ร้านอย่าเพิ่งปิด โอ้ยร้านปิด ร้านอะไรมันจะปิดขนาดนั้น ลูกค้าแค่2คนมันก็ อันนั้นแล้วอ่ะ โอเค เริ่มเกมลูกค้าคนต่อไป หมึก ปลาหมึกเหรอ มีหรือเปล่าอ่ะ น่าจะมี เป็นปลาหมึกใช่ไหม ปลาหมึกมันอยู่ไหนอ่ะ มีด้วยเหรอปลาหมึก ลืมไปตอนนี้เรามีแค่4ตัว แล้วปลาหมึกอ่ะ เหมือนเลเซอร์ที่ตัดผ่านอะ โอเค คือมันเละซะขนาดนั้นแต่พอแบบว่ามันเป็นชิ้นส่วนแล้วมันไม่ใช่เลย อ่ะ อันนี้เอาไปกันเดียวพอ อันหนึ่งสูง อันหนึ่งตั้ม ตั้ม โอม ก็ดีอยู่นะ มันไม่ใช่อันที่ฉันคิด ลูกค้าคนต่อไปเชิญครับ โอ้ย ฉันขอปะ เห็นหน้าที่ไม่คุ้นเคยและสวย ไม่มี เอาผัดนี้ก่อน ชับ ชับ ฟุบ ฟุบ ชึบ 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 ตารามตาราม เสร็จเรียบร้อยอ่ะ โอเค อ่ะ อันนี้เป็นฝั่งดีกับ ฝั่ง ไม่ ดี ไม่ดีแต่ก็ดีอยู่ โอ้โห ฝีมือเราช่างไม่เยี่ยมยอดเลย จะขอใส่นี้ คุณเพนกวินจะได้ ดีใจกับอาหาร อันนี้คือสาหร่าย ล้อเล่นมันคือวาซาบิ แล้วปัญหาคือตอนกินจะกินยังไงแบบ รสชาติมันเผ็ดร้อนแรง เอาก็ปลาตัวนั้นรสชาติมันก็อย่างนั้นไม่ใช่หรอครับ โอเคทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Number Future แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย